บทวิเคราะห์แนวทางแผนเทรดในคู่สกุลเงินของ เอ ยู นะครับ สกุลเงิน เอ ยู นั้นตลาดเป็นแนวโน้มของเทรน ขาขึ้นเราจะหาจังหวะสัญญาณ buy ที่โซนแนวรับ swing low โซนแนวรับนั้นจะอยู่ที่ราคา ศูนย์จุดหกสองศูนย์สี่แปด โซนแนวรับที่สองนั้นจะอยู่ที่โซนราคา ศูนย์จุดหกหนึ่งหกหนึ่งศูนย์ กลยุทธ์ในการซื้อขายนั้นเราจะรอสัญญาณลงมาทดสอบที่โซนแนวรับที่หนึ่ง หรือว่าลงมาทดสอบที่โซนแนวรับที่สอง แล้วรอสัญญาณแท่งเทียนนะครับกับตัว พี เอ buy เมื่อสัญญาณนะครับเมื่อราคามีสัญญาณแท่งเทียนกับตัว พี เอ buy นะครับ เราจะ buy กลับขึ้นไป นะครับเราจะ buy กลับขึ้นไป buy กลับขึ้นไปเก็บ ที พี ที่ราคา ศูนย์จุด นะครับ หกสองเก้าสองศูนย์ โดยมี stop loss อยู่ที่ราคา ศูนย์จุดหกหนึ่งสามสี่หก ชุดนี้ก็เป็นแผนเทรดฝั่ง buy นะครับในคู่สกุลเงินของตัว เอ ยู